ค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเปิดประตูสู่โลกสินค้าเกษตรนะคะ
ค่ะ
กับศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะ คุณภาพสูงเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นช่องทางค่ะในรูปแบบใหม่เพื่อเป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยค่ะพี่ก้องแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยนะคะเพื่อ่ให้แบบความต้องการผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่ดีจากเกษตรกรไทยนะคะแล้ว
ใช รู้จักท่านนี้ดีกว่าค่ะ
ใช่
คุณปณิธานมีชัยโยนะคะผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับสวัสดีครั
ะ
คุณปณิธานค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกก่อนว่าสูตรนี้ไม่มีไม่ได้ต้องมีเพราะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคุณโต๊ะแก๊ปถามหน่อยเลย
ใช่ค่ะ คือแบบว่ามันเป็นทั้งการส่งเสริมนะคะแล้วก็เหมือนกับช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพที่ยั่งยืนมากขึ้นอยากถามคุณปณิธานค่ะว่าองค์กรนี้ค่ะมีจุดประสงค์ในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวไทยยังไงบ้างคะ
ผมว่าทุกคนน่าจะพอรู้จักตลาดอตกนะ
อตก. ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะอตกเนี่ยจริงๆแล้วอตกเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้มีตลาดอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เรามีหน่วยงานอื่นๆในภูมิภาคค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อตกเราทำงานหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็การสนับสนุนพวกปัจจัยการผลิตต่างๆให้เกษตรกรืนะครับรวมทั้ง
ฮะ ฮะ เออ อ ม
การเข้าแทรกแซงนะครับสินค้าเกษตรเวลาที่ผลผลิตตกต่ำเนาะ แต่หน้าที่หลักจริงๆก็คือเรื่องของการหาช่องทางการตลาดนะครับ
ค่ะ
ให้กับพี่น้องเกษตรกร เราเองเรามีตลาดที่มีชื่อเสียงเนาะ
อืม
เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงอันดับ4ของโลกนะครับก็อยู่
โอ้โห
อืม
ที่ จตุจักรนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องทุกคนก็น่า
ใช่ค่ะ
จะคุ้นเคยดี
ทุกคน
อ่า
นะครับ
ต้องคุ้นชื่อครับแล้วต้องเคยไปแน่ๆเพราะรวบรวม
นะฮะ
ค่ะ
ของดีเลย
ครับก็เป็นงานหลักอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการยกระดับ คุณภาพและก็มาตรฐานสินค้าสำคัญก็คือยกระดับราคา
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ ถามพี่ก้องอย่างนี้นะว่าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรบ้านเรานี่นะ
ค่ะ
เรามี20กว่าล้านคนเนาะที่เป็นเกษตรกรคนไทยนะที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
อืม ถูกค่ะ
ถ้าจะทำให้เขากินดีอยู่ดีสินค้าเกษตรต้องเป็นไง
อืมโอ้
ต้องแพงไหม
ค่ะถูกต้องมีราคาที่ขายได้อืม
ต้องราคาสูงขึ้น ถูกไหม คราวนี้ราคาสูงขึ้นคนซื้อเนี่ย นะถ้าจะซื้อสินค้าเกษตรที่มีราคาสูงขึ้นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วมีราคาสูงขึ้น เป็นไงต้องไงต้องดี
ต้องดีมีคุณภาพค่ะ
อืม
ต้องคุ้มราคาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
ถึงจะขายได้เนาะ ก็เป็นงานหลักอีกงานหนึ่งก็คือการยกระดับมาตรฐานสินค้าแล้วก็ราคาผลผลิตนะครับ
ค่ะ
หลายคนบอกเนี่ยอตก.ตลาดอตก.ของแพงจัง
ค่ะ
อืม
ผมบอกเนี่ย ถ้า ของแพงเนี่ยผมภูมิใจนะ
อ่า
อืม
เพราะว่าเป็นสินค้าของคนไทยนะเป็นสินค้าเกษตรเรา
เออ
เกษตรบ้านเราแพงแปลว่าเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ดีขึ้น
อืม
หรือ ถ้าแพงและยังขายได้แปลว่าไงแปลว่าสินค้าเราเนี่ยปรับปรุงคุณภาพดีขึ้น
ของดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับเกษตรกรเก่งขึ้น
อืม
นะ ผมเล่าที่มาที่ไปให้ฟังก็คือ โดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับท่านบอกว่าเกษตรนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
ค่ะ
นะครับเพิ่มรายได้เพราะฉะนั้นเราหลักการก็คือเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้การเพิ่มรายได้ทำไงอะ ต้องขายได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าขายไม่ได้เพิ่มรายได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องมีการขายก็ต้องขายให้ได้ นะก็เป็นหน้าที่ของอตก.นะครับส่วน
อืม
อืม
หนึ่งของเรานะ เรามีตลาดที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วที่ ได้รับความเชื่อมั่นเรื่องของ
ความ
คุณภาพ
คุณภาพค่ะ
อร่อย
ใช่ไหมฮะ
อืม
ของดี
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะเดียวกันครับในกระทรวงเกษตรสหกรณ์เนี่ยเรามี22กรม กรมพี่ๆน้องๆเราที่ทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านการวิจัยพัฒนานวัตกรรมด้านการเกษตร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่งเสริมนะครับการต่อยอดเรื่องคุณภาพกับมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์ประมงนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนะครับกรมหม่อนไหมอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
ครับ
อืมๆ
ค่ะ
ทุกคนก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็
ผนึกกำลังกันเลย
ครับทุกคนก็ล้วนแต่ สร้างเอาสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ให้พี่น้องเกษตรกรกินดีอยู่ดีขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอตก.ก็ทำหน้าที่อยู่ที่ส่วนของปลายน้ำก็คือ
อืม
เราทำงานตลาดให้
จำหน่าย
ค่ะ
นะครับเราเอามาทำงานตลาดเรามาทำงานจำหน่ายนะครับช่วยเหลือเรื่องการจัดจำหน่ายนะครับ
อืม
ในแผนงานของเราเนี่ยนะ เราก็เริ่มมาหลายปีแล้วก็คือเริ่มทำรถโชว์นะครับเริ่มจัดแสดงสินค้าเกษตรปรากฏว่า
อืมค่ะ
มี คอมเมนต์จาก คนไทยหลายๆคนที่อยู่ในต่างประเทศบอกเขาไม่เคยเห็นเลยนะ
อ้อ
สินค้าที่เรามาเนี่ย
อ๋อ
ที่เอามาทำรถโชว์เขาไม่เคยเห็นเขาไม่รู้ว่ามันมีอยู่ บางครั้งเนี่ยผมก็บอกสินค้าที่เราผลิตมาเนี่ย ไอ้ที่เราพยายามจะผลักดันพืชสมุนไพรแหล่งจำหน่ายจริงๆอยู่ที่ไหนทั้งที่มีเต็มไปหมดเลย
อ้อ
ค่ะ
นะครับ พี่น้องเกษตรกรบางทีเราไม่มีโอกาสที่จะเอาสินค้าเข้ามาจำหน่าย กรมส่งเสริมต่างๆของเราเนี่ยที่ส่งเสริมแล้วก็ ไปสร้างร้านเป็นของตัวเองเพื่อผลักดันสินค้าให้พี่น้องเกษตรกรแต่ว่า เราก็เอาจุดแข็งของเราก็คือในตลาดของเราในพื้นที่ของอตก.เรามี ประชาชนนะครับเรามีจุดเด่นอยู่2อย่างก็คือเรื่องของชื่อเสียงที่ ได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากทั้งในและต่างประเทศอันที่2ก็คือเรื่องของ
ครับ
ตลาดที่มีประชาชนนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาจุดเด่นจุดแข็งของเราเข้ามานะครับแล้วก็
อืม
ทำการรวบรวมครับสินค้านะครับจากหน่วยงานต่างๆที่ทุกกรมนะครับพี่ๆน้องๆเราที่ส่งเสริมการผลิตนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่มีของดีของเด่นของดังนะครับ
ค่ะ
เอามารวบรวมกันนะครับแล้วก็ เราก็สร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมานะครับในพื้นที่เรามีอาคารอยู่แห่งหนึ่งครับอยู่ก่อนขึ้นทางด่วนนะครับทางพิเศษศรีรัตน์นะครับอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ ตรงสถานีรถไฟนะครับกรุงเทพพิวัตรเลยนะครับ
ค่ะ
อืมใกล้มาก
นะก็จะเป็นประตูที่ พี่น้องประชาชน
ค่ะ
รวมทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้ง่ายครับ
ค่ะ
อืม
ก็งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อเรื่องศูนย์นี้ต่อดีไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
ค่ะศูนย์แสดงสินค้าอันเนี้ยอยู่ตรงจุดตรงไหนชัด
อยู่ที่อตก.นะครับอตก.จตุจักรนะครับถนนกำแพงเพชรนะครับก่อนเลี้ยวซ้ายขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ
อ่า ค่ะ
ๆโอ้เป็นตึกเลย
ก่อนเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นอาคารเลยครับเป็นอาคารสวยงามเรา
มีห้องแอร์เลย
ใช่ครับเป็นห้องแอร์นะครับ
ที่เป็นอาคารกระจกตรงนั้นไหมคะที่แบบ
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋
อ๋อ
เราทำให้ใหม่เราทำใหม่อย่างสวยงามเลย
อ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะรองรับสินค้าเกษตรที่บอกว่าเป็น premium product ของไทยโดยเฉพาะครับ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วจุดนั้นก็จะจัดงานไปเรื่อยๆแล้วก็รับสินค้าของเกษตรกรที่ระดับพรีเมียม
ค่ะ
ครับ
มาขายจำหน่ายที่นี่
เข้ามา
เรียนนี้ครับ
ค่ะ
ในวันที่ 22-28 เนี่ย
ค่ะ
เออ
เป็นวันเปิดตัวอาคารซึ่งเราจะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีนะครับแล้วก็
ค่ะ เออ
มีโปรโมชั่นลดราคาสินค้านะครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็มีไข่ไก่ราคาพิเศษขายด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ
โอ้
ก็จะมีสินค้าเนี่ยอย่างที่เห็นครับก็คือ
ประเภทต่าง
ไม่ว่าเป็นประเภทต่างๆครับนะครับทั้งสินค้าหัตถกรรมสินค้าเกษตร
หลากหลายเลย
ๆอื
แปรรูปนะครับ
ค่ะ
ม
อาหาร
อาหาร
เอา
นะครับ
ค่ะ
อาหารเนี่ยประเภทอาหาร
อาหาร อตก.เรามีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องอาหารอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูก
นะครับเรามีอาหารนะครับนอกจากที่ท่านมาจับจ่ายใช้สอยที่อตก.แล้วเนี่ย
อืม
ก็แวะมาดูนะครับแวะมาดูแวะมาเที่ยวกัน
อ่า ค่ะ
ซึ่งเท่ากับว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่
ขออภัย
อ่า
เดินช้อปปิ้งในตลาดอตกเนี่ยมีเหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ย
ซึ่ง 22ถึง28เนี่ยเปิดนะคะ8โมงถึง2ทุ่มแค่นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วบอกก่อนผลิตภัณฑ์เยอะมากๆเกือบ 1,000
เยอะมาก
ครับใช่
รายการ
ครับ
เยอะมากๆเลย
ครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ22ถึง28เป็นแค่วันเปิดนะครับเป็นแค่วันเปิดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าเกษตรเป็นศูนย์แสดงสินค้าเกษตรถาวรนะครับ
เออ อ่า อืม อ๋อเหรอคะ
ก็จะมี
จัดถาวรต่อเลย
ครับ เป็นถาวรครับ
แล้วทำไงถึงคัดเลือกของเกษตรกรมาได้ยังไงต้องคัดเลือกยังไง
เราคัดเลือกมาในหลายขั้นตอนทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับก็คือ แต่ละกรมนะครับที่มีหน้าที่เรื่องของการควบคุมและก็ส่งเสริมการผลิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาคัดเลือกของเขามาชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ step หนึ่งแล้ว
เขาคัดเลือกของเขามาแล้วแล้วก็ส่งเข้ามา
อ่า
challenge นะครับ
เออ
โดยที่เราก็มีมาตรฐานของอตก.เองอีก
อีกอันหนึ่ง
ชั้นหนึ่งครับก็ที่บอกว่าเรามีมาตรฐานที่เป็น premium product นะครับก็คือสินค้าที่ เหนือกว่ามาตรฐานปกตินะครับ
โอ้โห
อ่า
ดีกว่าปกติ
คือคนเชื่อใจได้เลยว่าถ้าเข้ามาที่นี่สินค้าทุกอย่างได้การคัดเลือกอย่าง
นะครับ
เต็มที่
คุณภาพสูงเลยเข้ามาใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
ท่านต้องคุณนิทานเขาดูแลอยู่แล้วเพราะเขาต้องเลือกแต่ละอย่างมา
ฮะ
ซึ่งในงานวันที่22 28เนี่ยก็มีอาหารประเภทอาหาร
ค่ะ
สินค้าพวกกระเป๋าพวกผลิตภัณฑ์
เสื้อผ้า
ครับ
ต่างๆ
นะคะ
ครับ
ใช่ไหมมีของ
สกินแคร์ของแปรรูปมี
ใช่ครับ
ฝาก
หมดค่ะ
ครับ
แต่นี่สวยมากเลยเสื้อผ้าสวยมาก
ของฝาก
ฮะ
เลยนะคุณนิทาน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลือกมาเองเลยเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเรามีทีมงานเรามีกรรมการคัดเลือกสินค้านะครับ
โอ
โอ้
เราคัดเลือก้มานอกจากที่ผ่านจากกระบวนการของกรมที่เป็นกรม
ค่ะ
โอ้
ผลิตแล้วเนี่ยนะครับก็มาที่กระบวนการของอตก.ที่คัดเลือกอีกนะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็จะมีสินค้าพวกผลิตภัณฑ์เวชสำอางต่างๆนะครับที่มาจาก
ค่ะ
นี่ไง
กระบวนการวิจัยนะครับ
โอ้โ
ค่ะ
ก็คือ
ห
ผ่านมาจากการวิจัยของทั้งสวกนะครับหรือว่าเป็นของเบโดนะครับเรา ประเทศไทยเนี่ยเราทุ่มทุนสำหรับการผลิตของพวกนี้กับการพัฒนาค่อนข้างเยอะครับ
โอ้โห
อืม
แสดงว่าในงานเนี่ยนอกจากวันที่22 28เนี่ยต่อไปก็จะมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์มาออกใหม่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าคนที่อยู่แถวๆนั้นหรือคนทั่วไปในประเทศเราเนี่ยก็ขับรถไปดูได้เลยจะมีตลอดเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับก็คือสุดท้ายเนี่ยเราคาดหวังว่า
อืม
จะเกิดการทำ business matching ก็คือ พี่น้องที่ต้องการประกอบธุรกิจนะครับเข้ามาดีลกับเกษตรกรที่เข้ามาจำหน่ายสินค้าถ้าจะต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับอตก.ก็จะเป็นสื่อกลางในการต่อยอดให้กัน
อ๋อ อ๋อดีจัง
โอ้โหมัน
ครับ
เลย
เป็นการช่วยกันเลยนะคะช่วยกันเป็นแมทชิ่งกันไปเลย
ครับ
คือบางทีคนต่างประเทศมาเดินดูอ้าวนี่เอาไปขายต่างประเทศได้ไหมก็
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
จัดการเลย
ใช่ครับ
ก็จะทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อ่า
ใช่ครับ
ได้สินค้าที่ราคาดีขึ้น
ครับ
ใช่
เพราะของดีขึ้น
อืม
ครับ
โอ้เลิศมากเลย
แล้วก็ทำให้แบบเกษตรกรเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองตลอดเวลานะไม่หยุดนิ่งเพื่อให้แบบเป็นสินค้าเป็นที่ยอมรับแล้วพอมาอยู่ที่นี่ก็ตลาดอตกก็คือการันตีได้เลยนะครับว่าของดีมี
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ดิฉันชอบมากเลยเขาบอกภายในงานเนี่ยลดราคาไข่ไก่แผงละ65
คุณภาพ ค่ะ ค่ะ
บาท
ครับ
นะ
ถูกมากเลยไหมคะ
ครับใช่
วันละ 200แผงนะคะต้องรีบไปแต่ต้องบอกก่อนว่าตลอดระยะเวลาของการจัดงานนะคะมีรถรับส่งด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อยากมาร่วมงานอันนี้ไปขึ้นตรงจุดไหนคะคุณปณิธาน
ใช่ครับ เข้ามาจอดรถในพื้นที่ตลาดอตก.ได้เลยนะครับ
อ๋อแล้วก็พาไปเลย
อ๋อ
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือดีมากเลยนะคะ
ครับ
แสดงว่าไป22 28เนี่ยคุ้มไปเดินตลาดอตกซื้ออาหารการกินแล้วไปช้อป
ค่ะ
ครับ
ปิ้งที่ศูนย์ต่อ
ใช่ครับก็หรือว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเดินผ่านตลาดต้นไม้นะครับไปดูต้นไม้ก่อนไปช้อปปิ้ง
อ่า
ก็ยังได้เพราะว่ามันเดินถึงกันหมดพี่ก้องแล้ว
ก็ได้ ฮะ ครับ
ในงานที่ความพิเศษคืออยากให้คนเข้ามานะซื้อของครบ200บาท
โอ้
ฮะ
ได้มีส่วนลดอีกนะพี่ก้องให้อีก100 บาทด้วยนะมันคือจริงมีโปรโมชั่นแล้ว
อ๋อจริงเหรอคุณวิธาน
ใช่ใช่ครับ
จะมีโปรโมชั่นเลย
รถทำไมรถอย่างเยอะอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เป็นช่วงที่เราจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเริ่มส่งเสริมนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ว่า
อืม เรียกคนด้วยเนาะ
สินค้าเกษตรของไทยเกษตรกรไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ค่ะ
เออ
จริงแล้วเราทำได้ทุกอย่างจริง
แล้วถ้าเกิด ก็อยากรู้ถ้าเกิดเกษตรกรเขาอยากจะเอาสินค้ามาเข้าที่อตก
ครับ
ต้องส่งไปยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกครับคือถ้าเกษตรกรจะ walk in เข้ามาหาเรานะครับมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่สะดวกครับ
อืม
เรามีศูนย์เกษตรพิรุณราชนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงเกษตรสหกรณ์ครับอยู่ในทุกจังหวัดในทุก
โอ้โ
อ๋
พื้นที่อยู่แล้วครับ
หคุณปณิธานค่ะการตลาดที่ช่วยส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยนอกจากช่องทางทางอตกแล้วเนี่ยคุณปณิธานยังมีการช่วยเหลือทางด้านไหน
อ
ครับ
ไหมคะแบบเพจการดูแลเพจการดูแลการตลาดช่องทางอื่นด้วยไหมคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรามีเว็บเพจเป็นอีคอมเมิร์ซนะครับเมื่อเร็วๆนี้เราก็เพิ่งทำความร่วมมือกับทางฝั่งประเทศจีนนะครับซึ่งจะทำเป็นไทยมอลล์ในประเทศจีนเหมือนกันนะครับในเว็บ
อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
เป็นเว็บเพจของจีนนะครับเป็นอีคอมเมิร์ซเป็น search engine จีนนะครับแล้วก็
โอ้โห
ใน ช่องทางปกติเนี่ยเรามีการนำเอาสินค้าที่คัดเลือกเป็นพรีเมียมจริงๆนะครับออกไปทำรถโชว์ในต่างประเทศตามอีเวนต์ต่างๆครับ
โอ้ยอย่างนี้
โอ้นี่คือไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว
อย่างนี้แถวเกษตรกรที่ดูอยู่
ครับ
ค่ะ
ดูเสร็จปุ๊บถ้าเกิดสินค้าดีอยากเอาสินค้าเราไปขาย ก็ไปหาที่นี่เลย
ใช่
ที่อตกเลยศูนย์อำนวยการเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ น่าได้ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เลยที่องค์กรตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตกเนี่ยได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็อาจจะขายสินค้าเราไปขายเมืองนอกได้ด้วย
มาขายนี้ด้วยแล้วก็ไป matching นะคะกับที่อื่นด้วยเนาะแล้วก็มีเพจอีกใน
ครับ
อ๋อ
การที่จะให้คนจีนได้เห็นของเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยแล้วค่ะสินค้าของคนไทยเรานะคะจะยกระดับนะคะโดยคุณปณิธานแล้วก็ทีมงานนะคะต้องบอกเลยว่า
ครับ
อลังการมากอันนี้คือช่วยจริงๆ
คุณนิทานฝากหน่อยเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ครับก็ ในวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ชวนผู้บริโภคนะครับเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงของไทยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมนะครับเข้ามาเป็นทีมเดียวกันกับอตกนะครับเพื่อที่จะ เสริมความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ขยาย ตลาดสินค้าเกษตรนะครับของเรานะครับก็ยินดีนะครับเชิญเข้ามาที่อตกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่สะดวกนะครับติดต่อที่ศูนย์เกษตรพิรุณราชนะครับมีทั่วทุกแห่งในประเทศนะครับ
ค่ะ โอ้โหเพื่อให้เกษตรกรเรานะคะมีรายได้ที่ดีขึ้นและความเป็นอยู่นะคะอีก20ล้านกว่า
ครับ ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะรีบไปเลย
ชีวิตค่ะ
22 ถึง 28 คือพรุ่งนี้นะพฤศจิกายน
ค่ะ
8 โมง 2 ทุ่มที่ศูนย์นะคะแสดงสินค้าของอตก
เกษตรใช่ครับ
ค่ะไปได้เลยนะคะ
อ่า
8 โมง 2 ทุ่มมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยต้องไปกันเพราะสินค้าเกือบ 1,000 รายการ
ครับ
อ่า
เยอะ
ใช่ครับ
จาก 40บูธนะคะ
แยะมากมายและของดีของคัดเลือกเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณนิทานมากๆเลยค่
ขอบคุณค่ะคุณผู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ชมค่ะช่วงหน้านะคะเราจะพาไปกินร้านขาหมูอาเซียค่ะหลังวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะร้านลับที่อร่อยแบบตะโกนจนต้องกราบเลยค่ะ
ครับ
อ่า
ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้อยู่กับผมครับเจิ้นครับวันนี้ผมบอกกันนะผมจะพาคุณผู้ชมนะมาซดขาหมูอร่อยอร่อยนั่นเองครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่วัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังวัดเนี่ยจะมีร้านขาหมู เจ้าเด็ดเจ้าดังย่านบางพลีนะครับกับร้านครัวขาหมูอาเซียนั่นเองครับบอกเลยนะว่าเรื่องขาหมูผมว่าผมไม่เป็นสองรองใครในการกินขาหมูนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไปชิมซิว่าขาหมูของร้านครัวอาเซียเนี่ยอร่อยขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราไปซดกันเลยดีกว่าครับ
เชิญ
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเฮียเสงนั่นเองนะครับเฮียเสงสวัสดีครับ
สวัสดี
ความเป็นไปเป็นมาของร้านเป็นยังไงครับเฮียเปิดได้ไงครับ
ด้วยความที่ว่าเราทานทุกวันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยบังเอิญว่าขาหมูที่เราไปทานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเราเวลาคุณเคยทานไหมแล้วไปเจอไอ้ขนเนี่ย
นั่นแหละ
ไปอยู่ตามง่ามคากิ นะแล้วคุณจะอมมันลงไหมใช่ไหมฮะอันนั้นคือสาเหตุแล้วทำไมคุณทำขาหมูเพื่อมาขายแล้วเนี่ยคุณจะ
นั่นน่ะสิใช่ครับ
ทำให้มันไม่มีขนไม่ได้หรือ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็เริ่มทำเองนะอันนี้คือที่มาที่ไปนะฮะว่าเราก็เริ่มคิดที่จะทำขาหมูเป็นของตัวเอง
ครับ ครับเรียกได้ว่าเริ่มจากใจรักขาหมูในเนี้ยเฮียถามนิดนึงสิขาหมูในอุดมคติเฮียที่ถูกต้องที่สุดคืออะไร
ใช่ อันนี้อันที่หนึ่ง texture ของเนื้อ มันจะต้องนุ่ม นะขาหมูต้องนุ่มนะฮะอันที่สอง กลิ่นขาหมูนะครับจะต้องมีความเป็นตัวมันเองไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรให้มันดับกลิ่นมันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะความรู้สึกผม
ครับ ครับ ต้องลองแล้วแหละ
<laughs> เชิญครับลองดู
ผมเป็นคนที่ชอบทานหนังมาก หนังขาหมูคือแบบที่สุดของที่สุดแล้วนะฮะ
หนังมันต้องละลายประมาณนั้นผักกาดดองผักเคียงนะครับก็ต้องมีเอกลักษณ์นะฮะ
เนาะ อันนี้ก็คือ ข้าวพอเป็นพิธีนะคุณผู้ชม
<laughs> เป็นไงครับ
มันถูกทุกอย่างเลยอ่ะคือไม่ว่า texture ที่เฮียบอกคือตัวชั้นคอลลาเจนนะมันค่อยๆซึมค่อยๆละลายมันไม่ใช่แบบหายไปเลยมันยังพอมี texture หน่อยเครื่องเคียงผักดองเนี่ยคือดีมากเฮียนอกจากเมนูข้าวขาหมูแล้วมีเมนูอะไรอีกคะเฮีย
<laughs> ครับเนื่องจากร้านของเราเนี่ยเราใช้วัตถุดิบเป็นขาหมูเป็นหลัก
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบขาหมูเนี่ยเราสามารถที่จะแปลงนะฮะ มากลายเป็นขาหมู อบวุ้นเส้น
อืม
นะขาหมูอบวุ้นเส้นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นขาหมูงั้นเดี๋ยวผมขอลองขาหมูผัดวุ้นเส้นก่อนนะเฮีย
ขาหมูลองชิมได้ครับ ได้ครับได้ครับลองดูครับ
ดูนะนี่ฮะ
วุ้นเส้นครับ
ตัววุ้นเส้น
ครับ
นี่แค่คีบขึ้นมาก็หอมแล้วกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ครับ
อือหือเฮียวุ้นเส้นดีมาก
ครับขอบคุณ
แล้วกินกับขาหมูด้วยข้าวจี่แบบนี้นะ
ครับ
อือหือนะผมขออนุญาตชิมนะครับ ดีมาก
อยากจะแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่ง
เมนูอะไรครับ
เป็นขาหมูผัดฉ่า
ขาหมูผัดจา
นี่ครับเป็นเนื้อขาหมูแล้วก็เป็นเครื่องผัดฉ่าอันนี้เป็นไทยๆเลย
โอ้โห อุ๊ย ขอบคุณครับคุณผู้ชมดู ขาหมูผัดจา
ครับ
สีสันน่าทานนะฮะ
ครับ วัตถุดิบเราก็ยังเป็นขาหมูเหมือนเดิมนะฮะที่ได้รับการดูแลรักษาทำความสะอาดอย่างดีนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนการผัดฉ่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่เป็นอาหารไทยๆรสมันต้องจัดจ้านเพราะฉะนั้นเครื่องเคียงเหล่านี้จะค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ฮะ ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมฮะ
นะครับค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
ขาหมูผัดฉ่า ถูกต้องคือเครื่องเคียงต้องเยอะไงเนาะ
ครับ
อือหือ ผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเอาขาหมูมาผัดฉ่า
ได้
รสชาติอร่อยมาก
ครับ
ไม่ได้นะดีมากเลยฮะ
ครับ
ร้านเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
กับร้านครัวขาหมูอาเซียเราเนี่ยนะก็เปิดตั้งแต่8โมงเช้านะครับ แล้วก็ปิดที่6โมงเย็นนะครับและเปิดทุกวันนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับเปิดตลอด ร้านของเราเนี่ยจะอยู่ที่บางพลีนะฮะอยู่หลังวัดกลางบางพลีนะครับอยู่หลังวัดช่องทางการติดต่อของเรานะฮะก็คือทางเบอร์โทรศัพท์ของเราทางร้านแล้วก็เพจนะ
ครับรถที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับอร่อยขนาดนี้ครับเราต้องมอบป้ายมงคลแล้วนะครั
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับเรียนเชิญนะครับ
บนี่ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณเฮียมากจริงครับทำให้ผม
ครับผมครับผมยินดีครับ
เปิดโลกคือทุกคนเข้ามาในซอยอาจจะแบบอาจจะเล็กแต่ว่าที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นะฮะวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ